วันนี้นะคะเป็นการ มาทำพิธีเปิด วิชาชั้นเรียนการทำฝ้าเพดานนะคะ ที่หมู่สามบ้านโคกโพค่ะ ซึ่งประธานในการเปิดครั้งนี้เป็นผู้ใหญ่เกษตรกองรำนะคะ ผู้ที่กล่าวเปิดเป็นครูกศนตำบลบ้านตะโกค่ะ ชื่อนางสาวณัฐรินีนุเรศรัมย์นะคะ ซึ่ง ด้วยดิฉันนางสาวณัฐรินีนุเรศรัมย์ตำแหน่งครูกศนตำบลบ้านตะโกนะคะ ในนามตัวแทนผู้เข้าร่วมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรชั้นเรียนนะคะ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป ศูนย์การศึกษานอกระบบ นอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอห้วยราช ได้ดำเนินการจัดการศึกษาต่อเนื่องให้กับประชาชน ในชุมชนและประชาชนทั่วไปที่สนใจ ในเขตพื้นที่ตำบลบ้านตะโก ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ สาขากลุ่มวิชาเฉพาะทางวิชาช่างการติดตั้งฝ้าเพดาน หลักสูตร สี่สิบ ชั่วโมง สถานที่จัดบ้านโคกโพหมู่สาม ตำบลบ้านตะโก ในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบ เดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ เริ่มตั้งแต่เวลา เก้าโมงถึง สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น ซึ่งมีผู้เรียนทั้งหมด สิบสอง คน โดยมีนายจอยขีดรำเป็นวิทยากร และนางสาวณัฐรินีนุเรศรัมย์เป็นผู้ช่วยวิทยากร และบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ให้ขอเรียนเชิญท่านประธานเปิดโครงการฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตร ชั้นเรียน พร้อมเรียนเชิญท่านร่วมบรรยายพิเศษ ให้คำแนะนำให้เกิดผลดีและตรงวัตถุประสงค์ ขอกล่าวเรียนเชิญค่ะ
ค่ะก็ขอกราบสวัสดี ท่านผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่านนะคะข้าพเจ้านางเกษตรกองรำตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามบ้านโคกโพนะคะรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญมาเป็นประธานโครงการ ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรกลุ่มชั้นเรียนสามสิบชั่วโมงขึ้นไปนะคะ